แล้วเจียนก็จะบอกว่าไอ้สงกรานต์ครั้งนี้สงครานเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับสงครามครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง จะไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะแต่ว่ามันจะมีแต้มต่อ แต้มต่อเนี่ยตัวต่อแต้มเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของพระทันพระทันน่ะจะเกื้อหนุนธรรมชาติธรรมเชษธรรมชา และผู้ที่ได้ไปน่ะคือผู้ที่ กระทันตัวหรือปฏิบัติตัวครองตนให้อยู่ในธรรมเชษธรรมชาติธรรมชา เดิมเก่าแต่ก่อนมาก็คือมนุษย์ที่อยู่ณดินแดนถิ่นนั้นแหละ จะเป็น สิ่งที่สะสมมานานแล้วก็เหมือนกับได้รับแต้ม ได้รับผลของการกระทันแต้มต่อพอได้ตัวแต้มต่อเนี่ยครับ จุดนั้นน่ะดินแดนนั้นหรือมนุษย์ในกลุ่มนั้นนะครับก็จะได้ไปต่อได้โดยที่ไม่ต้องปรับตัวเพราะว่าอะไรครับเพราะธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาเขาเลือกที่จะให้ ผู้ที่อยู่ณจุดนั้นก็เลือกที่จะรับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ติดตามพลวัตของตรงจุดนี้ให้ดีผมบอกว่า ก็ถ้าดูสถานการณ์ไปวันต่อวันหรือต่ออาทิตย์ต่อวันแล้วกันเนาะ ถ้าได้61มาแล้วก็จะเป็น62 63 64เนี่ยครับเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเวียนแล้วครับเริ่มเวียนเทียนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไอกระบวนจานของจานตรงนี้ครับจานดิสหลายๆจานเนี่ยครับที่มันวิ่งรอบอยู่ในไอกระบวนการของ วงจรของมันเนี่ยครับวงจรอุบาทะเนี่ยครับมันก็จะไปตามรูปแบบนี้เพราะฉะนั้น เจื้อนท่านใดก็ตามที่จับสังเกตได้ก็คือว่าช่วงรอยต่อตรงจุดนี้ครับของเส้นทึบก็ล่มสลายสามเหลี่ยม จะเป็นเส้นทึบเส้นเดี่ยวเชิงเส้นและเส้นทึบเส้นประของสามเหลี่ยม ไม่ได้ล่มสลายนะครับแต่จะกลายเป็นเท่ากันราบพนาศูนย์ ไอตัวราบพนาศูนย์เนี่ยก็จะได้ในรูปแบบของตรงกลางกับตรงฐาน บนเนี่ยจะร่วงมันก็จะเหลือเส้นเดียวกันทีนี้ครับมันจะเจอจุดหมุนพอเจอจุดหมุนเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่มันปูเซงเหมือนปูเครงได้เนี่ยครับมันได้มาจากการหยุดเวลา ไอตัวหยุดเวลาเนี่ยนะครับมันจะทำให้ทุกอย่างอ่ะหยุดนิ่ง freezer และ มันก็จะเกื้อหนุนตัวธรรมชาติที่มันจะใช้จริงเท่านั้นครับ เดี๋ยวค่อยดูติดตามไปเรื่อยๆนะครับ12มา13มาผมก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆแบบนี้ก็จับสัญญาณไปอย่าลืมนะครับว่าทำกับพืชกับสัตว์ นะครับ ทำกับพืชกับสัตว์ เป็นหลักคือทำกับสิ่งที่เกิดเองนะครับ จะมีอะไรครับจะมีได้ไปนะครับจะมีได้ไปทำกับสิ่งที่เกิดเองอย่าทำกับสิ่งที่ไม่ได้เกิดเองถ้ากับสิ่งที่ไม่ได้เกิดเองเนี่ยครับจะเจ๊งง่ายกันแล้ว <laughs> นะโดยเฉพาะพืชกับสัตว์เนี่ยครับจะไวนะครับแล้วก็เข้าสู่ โลก ทรงกลมนี้ให้ได้นะครับโลกทรงกลมนี้นะครับแพลตฟอร์มของมนุษย์นะครับก็คือแพลตฟอร์มของเขาเรียกว่า Earth นะครับ Earth เนี่ยมันเชื่อมต่อกับนู่นเลยนะครับ Empty Nodes นะครับโดยผ่านกระบวนการของจักรวาลังเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถ แชร์ประสบการณ์นี้ร่วมกันผ่านตัวเราเข้าให้จุยตัวเราแล้วก็ไปคอรสอนในตัวเราแล้วเดี๋ยวก็จะสามารถที่จะรู้ว่ามันจะต้องทำอะไรต่อโอเคไหมครับไม่ตกหล่นนะ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากเอาไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่มาดิคุชเดี๋ยวต้องไปตัดผลแล้วรู้สึกว่าผลยาวมาก